สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบก ร่วมกับ Japan Holiday องค์การส่งเสริมการท่องเที่ยวแห่งประเทศญี่ปุ่น เครื่องดื่มอิโมโนจี เสนอ
Holiday Japan. Holiday Japan.
日本の休日。
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มอิมอเนจีเต็ม feel อิมอเนจีให้
สวัสดีครับ ผมเป๊กเปรมนัทกับรายการ Holiday Japan Yeah!
เย้
เอ้ย
จะมาแย่งงานเพื่อนแล้ว
เอาเหรอเฮ้ยขอโทษโทษ
ผมเนี่ยเป๊กเปรมนัสครับคุณเนี่ยเป๊กผลิตโชคแหมชื่อเป๊กเหมือนกันอยู่ญี่ปุ่นแล้วสับสนเลย
อ๋อ เป็นแขกรับเชิญใช่ไหม Sorry sorry
คุณเป็น guest แขกรับเชิญแต่ไม่เป็นไร อยู่กันทั้งสองเป๊กแล้วครับทั้งเป๊กเปรมนัสกับเป๊กผลิตโชคในรายการ
ใช่
Holiday Japan ตอนนี้นะครับเราทั้งสองคนอยู่ที่เมืองฟูราโน่ครับเมืองนี้เนี่ยมีชื่อเสียงในประเทศญี่ปุ่นมาก
Holiday Japan
แล้วก็มีชื่อดังไปถึงระดับโลกเลยทีเดียว
ว้าว โอ้โห
แต่ว่าจะดังเรื่องอะไร เราต้องไปหาคำตอบกันครับ ไปเป๊กเปรมนัสเฮ้ย
เออ ใช่ เขาว่ากันว่าที่เมืองฟูรานโนะแห่งนี้เนี่ยเขามีภูเขาล้อมรอบนะปลูกอะไรก็ขึ้นไปหมดเลยอ่ะ
ใช่ครับบอกอะไรที่ชัดเจนเนี่ยน่าจะเป็นดอกไม้นะเพราะตอนนี้เห็นที่ป้ายไหมครับสีแบบนี้ผมว่าน่าจะเป็นสีของดอกไม้และกลิ่นแบบนี้ก็น่าจะเป็นกลิ่นดอกไม้เขาบอกว่ามีดอกไม้ชนิดหนึ่งนะฮะเมื่อดินดีและปลูกดีได้ขนาดนี้แล้ว
ว้าว
น่าจะมีเฉพาะที่นี่ที่ปลูกขึ้นได้อย่างสวยงามขนาดนี้เพราะนอกนั้นจากเมืองอื่นในญี่ปุ่นเนี่ยอาจจะขึ้นยากสักนิดหนึ่งดอกไม้ชนิดนี้จะมีชื่อเสียงที่นี่มากไม่งั้นตามกลิ่นไปเลยดีกว่าครับมา
โห ชัดมากเลยยิ่งเราเข้ามาใกล้ๆเนี่ยยิ่งได้กลิ่นหอมใหญ่เลยอะ
หอมมากต้องขอบอกว่าอย่างหนึ่งนะครับดอกไม้ชนิดนี้ที่บอกไปเนี่ยเขาบอกว่าทั่วญี่ปุ่นเนี่ยก็ปลูกขึ้นยากมาก
อ๋อ
แต่ว่าที่นี่เนี่ยแบบที่เป๊กบอกว่าดินเนี่ยดีปลูกอะไรก็ขึ้นฉะนั้นดอกไม้ชนิดนี้ก็เลยบานเป็นทุ่งเลยนะที่นี่
ดินดีไงใช่ไหม มีแร่ธาตุ ใช่ โอ้ว้าวแล้ว
หาโอกาสจะได้เจอยากมากฉะนั้นวันนี้เราได้มาเยือนแล้วตามกลิ่นไปเลยดีกว่าเพื่อน ตามกลิ่นจนเจอแล้ว
เจอแล
ค้วามหอมเตะจมูกอยู่นี่นี่เองตอนนี้เราอยู่ที่กลางทุ่งลาเวนเดอ
ว ใช่แล้ว เย้
ร์
อยู่ที่ฟาร์มอะไรครับเพื่อน
ตอนนี้นะฮะอยู่ที่โทบิตะฟาร์มนั่นเองนะฮะกลางทุ่งลาเวนเดอร์เลย
อ่าฮะ อือฮึ
ซึ่งจะมีน้อยที่น้อยสถานที่ในญี่ปุ่นนะฮะจะมีทุ่งลาเวนเดอร์แบบนี้แทบจะไม่มีเลยก็ว่าได้
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ตอนนี้โชคดีมากโหหอมสดชื่นมากเลยทีเดียวนะฮะก็จริงๆแล้วเมืองที่มีชื่อเสียงในลาเวนเดอร์เนี่ยจะอยู่ที่ฝรั่งเศสกับเมืองโพรวองซ์ฮะตอนนี้ไม่ต้องไปไกลถึงโพรวองซ์ฮะมาอยู่ที่ฟูราโน่กับโทบิตะฟาร์มก็ได้อยู่กลางทุ่งลาเวนเดอร์ได้เหมือนกันครับเจ๋งมากสุโคย
ใช่
โอ้โหสวยงามจริงนะครับสำหรับทุ่งดอกไม้นอกจากทุ่งลาเวนเดอร์แล้วก็จะมีดอกไม้นะฮะนานาชนิดนะฮะอยู่ที่โทบิตะฟาร์มเหมือนกันลักษณะของแปลงดอกไม้ของเขานะฮะเขาพยายามจัดเรียงนะฮะให้เป็นสีของสายรุ้งเป็นลายของสายรุ้งเลยนะฮะแต่ถ้าใครนะฮะอยากจะมาถ่ายรูปแปลงดอกไม้แบบหลายสีขนาดนี้โทบิตะฟาร์มถ่ายรูปมาสวยงามมากครับ ผลิต
อืม
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเก่งมากนะในเรื่องการแปรรูปของต่างๆนะครับ
อือฮึ
รวมถึงนะฮะผลิตภัณฑ์จากลาเวนเดอร์ด้วยเหมือนกัน
อืม
อยากรู้ไหมว่ามีอะไรบ้างแล้วเขาเอาไปทำเป็นอะไรบ้าง
อยากรู้สิ ไปชมกันเลยดีกว่า
โอ้ยมากมายเลยป่ะ อะไร
เป็นเรือนกระจกลองเข้าไปดูกันว่าเผื่อเขาปลูกดอกไม้อะไรสวย
เขาบอกว่าเป็นป้ายบอกว่าเบาๆเดี๋ยวปลาตื่น
ๆนี่ Greenhouse รู้จักป่ะ
รู้จักนี่
เขามีไว้ทำอะไร
อ้าวมีวัฒนธรรมต้องบอกอะไรครับ
เขามีไว้เพื่อที่จะเป็นการควบคุมอุณหภูมิภายในห้องนี้ใช่ไหมครับเขาก็จะสามารถปลูกดอกไม้พืชพันธุ์ต่างๆเนี่ยได้ตลอดทั้งปีถ้าเกิดฝนตกเขาก็ปิดหลังคาถ้าแดดแรงเกินเขาก็ปิดม่านนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดหนาวเกินไปหรือว่าอยากจะให้มีแสงสลัวเขาก็จะเปิดไฟเรียกได้ว่าเป็นการควบคุมสภาพแวดล้อมให้เหมาะสมเลยละครับ
ตอนนี้ฮะอยู่ใน souvenir นะครับของที่โทบิตะฟาร์มนะครับก็น่าจะมีผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับลาเวนเดอร์นะที่เราบอกไป
ลาเวนเดอร์ อือฮึ
เดี๋ยวพาไปดูดีกว่าว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
สินค้าแปรรูปจากลาเวนเดอร์ของโทมิตะฟาร์มแห่งนี้เนี่ยขอบอกว่ามีมากมายทีเดียวครับ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหอมผลิตภัณฑ์ดูแลผิว หมอนสุขภาพ และก็อีกสารพัดให้ได้เลือกซื้อกันครับ
โอ้โหนอกจากจะมีผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับการดูแลตัวเองแล้วเนี่ย
ต้องอะไรหน่อย ใช่พวกข้าวของเครื่องใช้ต่างๆเกี่ยวกับลาเวนเดอร์นะครับ ตอนนี้ก็มีเหมือนกันเกี่ยวกับของกินอ่ะผมว่าอย่ารอช้าดีกว่าไปลองเลยดีกว่าครับว่าเป็นไงรสชาติอร่อยไหม
ใช่งั้นเราไปกินกันไหม มีไอติมด้วยมีไอติมด้วย
ตอนนี้นะฮะเราก็อยู่กับของกินนะฮะที่ทำมาจากลาเวนเดอร์แล้ว จากผลิตโชคนะฮะเขาเรียกว่า soft โตครีม
ซอฟโตครีม และเมื่อกี้เพื่อนสั่งอะไรมาเหรอ
ก็เห็นว่ามันน่ากินทุกอย่างเลยนะครับก็เลยสั่งมาหมดเลยนี่ก็เป็นครีมพัฟนะฮะ
ครีมพัฟ
โอ้ยน่ากินมากแล้วก็นี่ก็เป็น
คาพิสเจลลี่
คาพิสเจลลี่นะฮะก็เป็นเจลลี่รสลาเวนเดอร์รวมถึงนี่
ครับผม
honey pudding ลาเวนเดอร์ครับอันนี้ก็เป็นพุดดิ้งแต่ว่าลองอย่างแรกขอลองเป็นนี่ก่อนแล้วกันนะฮะครีมพัฟเพราะว่าเดี๋ยวพอข้างในละลายแล้วมันจะไม่อร่อย
นะอันนี้คือ คาพิสเจลลี่
คาปิสเจลลี่รสชาติเป็นอย่างไร ลอง ชอบเจลลี่อยู่แล้วอะแล้วก็เป็นครั้งแรกในชีวิตนะที่กิน เจลลี่แบบกลิ่นลาเวนเดอร์ honey pudding ลาเวนเดอร์ นี่มันเจ๋งตรงที่มันมีวิธีกินนะครับของลาเวนเดอร์เลมอนเนดเนี่ยข้างในนี่ก็คงจะเป็นน้ำมะนาวที่ออกรสชาติเปรี้ยว แล้วก็จะเพิ่มรสชาติของลาเวนเดอร์โดยมีลูกแก้วนี่อยู่แล้ววิธีการกินนะฮะก็เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็จิ้มลงไปนี่คือวิธีการกินนะฮะอันนี้แล้วพอกดลงไปลูกแก้วมันก็จะซ่าขึ้นมา
โอ้ MG
เห็นไหมบอกแล้วมันจะซ่า นี่เป็นแค่กิจกรรมที่เราได้มานั่งชิลๆสบายๆนะครับกลางทุ่งลาเวนเดอร์แต่ยังมีอีกหลายกิจกรรมที่อยู่ในเมืองฟูราโน่นะครับเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาลุยกันครับ
Holiday Japan. Holiday Japan.